ไห่ฮานสตูดิโอนิยายเรื่อง Imperial Phoenix Rules นวนิยายเรื่องย่อ ชวงเวน เพชรเวน เธอเป็นนักล่าเงินรางวัลที่แข็งแกร่งที่สุดที่มีพลังเหนือธรรมชาติและเชี่ยวชาญด้านพิษต่างๆในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แต่เธอได้กลายเป็นวัสดุเหลือใช้ชิ้นแรกในตระกูลกลั่น สมาชิกในครอบครัวที่ดีที่สุดเกลียดที่เธอไม่สามารถปรับแต่งเครื่องมือ นาทีในการปรับแต่งเครื่องมือทางจิตวิญญาณจำนวนมากเพื่อทำให้ดวงตาสุนัขของคนเหล่านี้ตาบอด เทพธิดาปลอมที่คว้าสัญญาการแต่งงานของเธอคือนักเล่นแร่แปรธาตุผู้ยิ่งใหญ่ ฉันขอโทษยาที่เธอเตรียมทำให้เภสัชกรอันดับหนึ่งของแผ่นดินใหญ่ร้องไห้และขอครู ไม่มีพรสวรรค์และไม่สามารถฝึกให้คนขี้โกงปฏิเสธได้หรือ ฮิฮิร่างกายการฝึกฝนระดับพระเจ้าได้รับการอัปเกรดอย่างง่ายดาย สกัมแบ็กเสียใจที่แสวงหาการรวมตัว ผู้หญิงคนหนึ่งเอนกายในอ้อมแขนของชายรูปงามและพูดด้วยความรังเกียจว่า ไปให้พ้น แค่บังเอิญยกโลงศพของเด็กชายแสนสวยผู้ถูกฆ่าโดยบังเอิญ คนสวยต้องทำอย่างไรเพื่อให้ทัน ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำตาม